เป็นอีกหนึ่งร้านกาแฟชื่อดังที่มีสาขาไปมากมายทั่วโลกค่ะสำหรับร้าน Starbucks ที่ปกติแล้วทาง Starbucks เองก็จะเปิดให้คนทั่วไปสามารถเข้ามานั่งเล่นในร้านได้ค่ะ แต่ทว่าล่าสุดค่ะ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทางสำนักข่าว BBC ค่ะ รายงานว่า Starbucks เตรียมยกเลิกนโยบายดังกล่าว และกำหนดนโยบายใหม่ค่ะ ว่าหากใครที่ต้องการมานั่งเล่น หรือใช้ห้องน้ำจำเป็นจะต้องซื้อของในร้าน โดยการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวค่ะกำหนดให้มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป ซึ่งถือเป็นการเปลี่ยนแปลงจากนโยบายที่นำมาใช้เมื่อ หก ปีที่แล้ว ซึ่งอนุญาตให้ผู้คนใช้เวลาในร้าน Starbucks และใช้ห้องน้ำได้โดยไม่ต้องซื้อสินค้าใดๆค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะ เครือร้านกาแฟที่ใหญ่ที่สุดในโลก ได้กล่าวค่ะว่าจรรยาบรรณธุรกิจฉบับใหม่ของบริษัท ยังกล่าวถึงการคุกคามและห้ามสูบบุหรี่ และการนำเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จากภายนอกเข้ามาในร้าน โดยมีเป้าหมายเพื่อให้ร้านมีความเป็นมิตรมากขึ้นนั่นเองค่ะ ส่วนทางด้านโฆษกของ Starbucks ค่ะก็ได้กล่าวว่าการนำจรรยาบรรณธุรกิจมาใช้เป็นขั้นตอนที่เป็นรูปธรรม ซึ่งช่วยให้เราสามารถให้ความสำคัญกับลูกค้าที่จ่ายเงิน และต้องการนั่งและเพลิดเพลินกับร้านกาแฟของเราเป็นอันดับแรกการปรับปรุงเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนการปรับปรุงเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงชุดใหญ่ที่เรากำลังดำเนินการเพื่อปรับปรุงประสบการณ์ในร้านกาแฟในขณะที่เรากำลังพยายามนำ Starbucks กลับมาทางด้านโฆษกของ Starbucks ได้กล่าวเพิ่มเติมแบบนี้ค่ะและนอกจากนี้ค่ะยังมีรายงานว่ากฎใหม่ของร้านจะถูกแสดงไว้ทุกสาขาของ Starbucks และถ้าหากใครที่ละเมิดจรรยาบรรณของร้านก็จะถูกเชิญออกจากร้านนั่นเองค่ะและทางพนักงานของ Starbucks เองก็จะได้รับการฝึกอบรมเกี่ยวกับการบังคับใช้นโยบายใหม่นี้เช่นเดียวกันค่ะ ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN